หัวข้อ วันนี้นะคะก็คือสร้างสื่อให้โดนใจด้วย Canva ค่ะ หัวข้อหลักๆของเราก็คือ Canva คืออะไร เริ่มต้นใช้งานยังไง แล้วก็ Presentation และฟีเจอร์ที่น่าสนใจค่ะ Canva คืออะไร Canva เป็นแพลตฟอร์มออนไลน์สำหรับการออกแบบงานกราฟิกต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นภาพสำหรับโซเชียลมีเดีย โฆษณา โปสเตอร์ หรือว่างานนำเสนอหรือโลโก้ อันนี้คือเป็นต้นนะคะ ยังทำได้มากกว่านี้ Canva เนี่ยจะใช้งานบนเว็บไซต์ แล้วก็ บนแอปพลิเคชันได้ด้วย โดยแอปพลิเคชันนี้ก็คือจะใช้งานได้ทั้ง
iOS และ Android
iOS และ Android ค่ะ ต่อมาก็คือจะมาเริ่มต้นใช้งาน Canva ยังไง ก็คือเข้าสู่เว็บไซต์ เว็บไซต์ของ Canva ก็จะชื่อ www.canva.com หลังจากเข้าสู่เว็บไซต์แล้วอันนี้ก็จะเป็น หน้าแรกของเว็บไซต์ Canva หน้าแรกของเว็บไซต์ Canva นะคะ ก็คือถ้าเราต้องการที่จะเข้าสู่ระบบ หรือสมัครใช้งานอันนี้ วิธีทำมันก็จะคล้ายๆกัน โดยการ เชื่อมลิงก์กับบัญชี Gmail หรือ Google ของเรา หรือว่าจะใช้กับบัญชี Facebook ก็ได้ค่ะ หลังจาก สมัครเข้าใช้งานหรือว่าเข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้วนี้ก็จะเป็นหน้าตาของ Canva นะคะ ต่อมาจะเป็นหัวข้อ Presentation และฟีเจอร์ที่น่าสนใจค่ะ
ต่อไปก็จะเป็นการสร้างตัว Presentation นะครับในรูปแบบจะคล้ายๆกับ PowerPoint อันดับแรกนะครับ ถ้าเข้ามาหน้าเมนหลักของตัวโปรแกรมนะครับ ก็จะเห็นหน้าแบบนี้ ด้านล่างครับ มันจะมีเขาเรียกว่า Template นะครับ ให้เลือกอยู่ ตรงนี้ครับเลื่อนไปครับ มันจะมีเขียนว่า Presentation อยู่ตรงนี้นะครับ เราคลิกไปเลย โอเคเขาก็จะสร้าง Workspace ที่ใช้ทำงานขึ้นมาให้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาแนะนำ ตัวเมนูต่างๆก่อนหลักๆ ที่เราต้องใช้มีทั้งหมด ประมาณ 4-5 ตัวนะครับ ก็จะมีตัวดีไซน์นะครับ ตัวองค์ประกอบข้อความนะครับ แล้วก็ตัวอัปโหลดหลักๆ ที่ต้องใช้มีประมาณนี้นะครับ ตัวแรกนะครับดีไซน์จะขึ้นอยู่กับประเภทตัวงานของเรานะครับ เมื่อกี้เราเข้ามาที่ Presentation ตัวดีไซน์ตัวนี้ก็จะเป็น template ของ Presentation ทั้งหมด เราสามารถพิมพ์ search หา เกี่ยวกับPresentation ทั้งหมดได้ เช่นเราอยากได้แบบเกี่ยวกับอาหารfood เขาจะขึ้น Presentation มาให้ เราสามารถนำมาใช้พร้อมกับเปลี่ยนรูป เปลี่ยนฟอนต์นะครับ เปลี่ยนเทคได้หมดเลย นะครับ โอเคไหมเขาก็จะมาให้หมดเลยทั้งหมด template เราแค่ไปปรับเปลี่ยนเรื่องเทคเรื่อง รูปภาพนะครับ โอเค อันที่สองคือตัวองค์ประกอบครับ ตัวองค์ประกอบตรงนี้นะครับ จะเป็นการดึงทั้งวิดีโอ ภาพ กราฟิกต่างๆนะครับ เราสามารถ search ตรงนี้ได้นะครับ เพื่อนำมาใช้ตกแต่งชิ้นงานของเรานะครับ เช่นเราต้องการ ต้นไม้นะครับ เราต้องการต้นไม้ เขาจะขึ้นมาอย่างนี้ให้เลย เราต้องการต้นไม้แบบไหน แบบที่เป็นกราฟิกหรือเปล่า แบบที่เป็นรูปภาพ รูปการ์ตูน เราก็จะมีหลายรูปแบบให้เลย นะครับ หรือต้องการแบบเป็นภาพถ่ายเป็นภาพจริงๆ เขาก็จะมีให้เราเลือก เป็นวิดีโอ เขาก็จะมีให้ครับ เป็นวิดีโอเขาก็มา อย่างนี้สามารถเขาก็เป็นวิดีโอเล่นให้เร็วเลย ครับ ต่อไปครับ ข้อความครับ ข้อความครับเราสามารถเพิ่มกล่องข้อความได้โดยที่กด นี่ครับ โอเคเราก็สามารถพิมพ์ข้อความหัวเรื่อง เพิ่มหัวเรื่องหรือเพิ่มหัวข้อย่อยนะครับ นะฮะ เขาก็จะเรียงลำดับมาให้เลย หรือถ้าเรา คิดไม่ออกว่าจะเรียงยังไงครับ ข้างล่างเขาจะมี template ข้อความให้ ว่าอยากจะเรียงแบบไหนแนวไหน ครับ มีให้เลือกเยอะครับตรงนี้ เรื่อง template นะครับ ต่อไป อันที่สี่คืออัปโหลด เราจะนำไฟล์อื่นๆที่อยู่ด้านนอกนะครับนำเข้ามาใช้ด้านในครับ โดยการอัปโหลดไฟล์ครับ ไปที่อัปโหลดนะครับ คลิกอัปโหลดไฟล์นะครับ เลือก ไฟล์สักไฟล์หนึ่ง อย่างเงี้ยเราก็เข้ามาแล้ว หลักๆก็คือจะมีเท่านี้ เราจะอัปโหลดได้ตั้งแต่รูปภาพวิดีโอเสียงครับ หลักๆก็จะมีอยู่นี้4ตัว
อันนี้คือรูปที่เรามี
รู้จากภายนอก
เรามีอยู่แล้ว
รูปจากของเรา
รูปของเรา
ใช่ไหม
จากไม่ว่าจะโทรศัพท์จากอะไรก็ตามครับผมทั้งวิดีโอทั้งเสียง
อัพโหลดนี้คือเอาจากรูปของเราวิดีโอของเรา
ใช่ครับ นี่วิดีโอเราก็เอาอัปโหลดจากข้างนอกมาใส่ก็ได้
อืม
ครับเสียงก็ได้นำเสียงมาใส่เพิ่มเติมก็ได้ โอเคเดี๋ยวตอนนี้เราจะลองมาทำ สัก present หนึ่ง เริ่มมานี้ใหม่ โอเคอันดับแรกก็เข้าที่ present หน้าต่างเปล่านะครับ เลือกหน้าต่างเปล่า อันนี้เราจะลองทำแบบไม่ใช้ template จะลองทำแบบไม่ใช้ template กัน ก็มาที่องค์ประกอบ สมมุติเราอยากได้พื้นหลัง
เรื่องอะไร
อันนี้เอาเป็น ต้นไม้ของฉันดีกว่าเป็นต้นไม้ของฉัน สมมุติเราจะได้ workspace มาขาวๆเปล่าๆอย่างนี้ เราอยากได้พื้นหลัง เราคิดว่าเราอยากได้เป็นป่า เราอยากได้เป็นป่า เป็นป่า เป็นป่า เป็นป่าแบบไหนเป็นป่าแบบเป็นภาพการ์ตูนหรือเป็นภาพจริงนะถ้าเป็นภาพการ์ตูนเอาเป็นภาพนี้ ได้พื้นหลังมาแล้วเราจะทำการให้มันเต็มพื้นที่สีขาวข้างหลังครับคลิกขวา
15
ที่รูปนะครับจะเห็นว่ากำหนดเป็น background นะครับพอคลิกไปปุ๊บเขาก็จะเซตให้ตัวนี้เป็น background หน้านั้นไปเลย โอเคหลังจากได้พื้นหลังแล้วเราอยากใส่ข้อความ เราเพิ่มข้อความครับเพิ่มกรอกข้อความเข้าไป โอเค เอาเป็น ต้นไม้ ของ ฉัน เราสามารถขยายข้อความได้นะครับ เราได้ข้อความแล้วเราสามารถเปลี่ยนฟอนต์ได้นะครับฟอนต์อยู่ทางด้านบนนะครับจะมีให้เลือกฟอนต์นะครับ ฟอนต์ตรงนี้เราก็สามารถ
แอดนะ
add เข้ามาได้นะครับข้างล่างมีคำว่าอัปโหลดฟอนต์อยู่ข้างล่างนะครับนี่ก็เลือกฟอนต์ที่เราต้องการใช้เป็น โอเคเลือกฟอนต์เสร็จนะครับเปลี่ยนสีข้อความครับ ตัว A เปลี่ยนสีข้อความ ใช้เป็นเขียวเข้มมองไม่เห็นเป็นอย่างนี้แล้วกัน ให้ตัวเขาหนาหน่อย
เอฟเฟกต์
ตัวนี้เป็นเอฟเฟกต์ของตัวฟอนต์ของเรา จะเป็นเขาโครงเลยว่ะ เขาโครง เพิ่มขนาด โอเคเราได้ชื่อหัวข้อแล้ว เราอันนี้เสร็จปุ๊บเราอยากได้ว่าข้างล่างมันเหลือมันมีพื้นที่อยากได้แบบว่า
มีสัตว์
มีสัตว์มีคนอะไรเงี้ยสมมติว่าเราคิดอะไรเราพิมพ์ไปนะสมมติอยากได้คนเดินป่าอย่างเงี้ยพิมพ์ไปเลย
กินปลา
คนเดินป่า เดินป่า เราก็จะได้ adjustment เกี่ยวกับคนเดินป่ามา โอเคเราอยากได้สัตว์เพิ่มสักตัวหนึ่งเป็น
เสืออยากเสือ เสือกินเด็ก
กวาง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 
โหดไป โหดจ้ะ
กวางน้องน้องน้องกวางก็ได้
เขาทักน้องกวางเลยทักน้องเสือ
เออ
เออ
มีกวางก็ได้
น่ามีหมีด้วยอะหมี
หืม
เออ
อ่ะ
โอ้
เจ้าของโหดอ่ะอันบ้านเนี้ย
อ่ะ
มีหมูไหมเออได้ หมูป่าพี่ต้องหมูป่า หมูป่าไม่ได้เลย
อ่ะเราอ่ะ นะ หมูอินเทนใช่ไหม
<laughs> หมีเนยหมีเนยคิวยาวนะ
นะ
อืม
คนห้างแตก
อ่ะใช่ใช่ใช่ไม่เป็นไร
มันกำลังจะกินเลยนะ
อ๋อนี่คือสัตว์เลี้ยงนะเนี่ยเอามาสัตว์เลี้ยงเลย
โอเคใช่ โอ
เออเห็นไหมดูแล้ว
แต่ได้ไหม
โอเคก็จะได้ประมาณนี้
นกอะไรนกอะไรนก
อ่ะนกต่อ
ตามใจตามใจ
ต้นไม้ต้นไม้มันอาจจะกลายเป็นสวนสัตว์แล้วพี่ปู
เอ็งเปลี่ยนเป็นสูเลยนะ
เปลี่ยนชื่อเป็นสวนสัตว์ดีกว่า
อืม เอากำลังบินเลยนะ
เอาบินบินได้ไหม
อันที่กำลังบินเลยน่ารัก
เอาเคลื่อนไหวได้ไหม
มันไม่เอาไม่เอากิ่งไม้
อ่าหนึ่งนะเราติ๊กก่อน
เอานก
ไม่เอาไม่เอา
เอานกริเวอร์เบิร์ดได้
ริเวอร์เบิร์ดไอตัวแดงๆนะพี่
นะครับ ลิเวอร์พูล
ตัวที่บินได้อ่ะบินได้ก็ได้ครับ
โอ้ เขาขี่ได้ไหม
เอาอยู่ตรงมือที่เอาอยู่ตรงมืออยู่ตรงมือหน้าแหละ
เออ เป็นไงที่ราการก่อน
น่ารักน่ารัก
โอเคต่อไปสมมุติเราได้ตัวหน้าปกเราแล้ว
เออ
เราจะเพิ่มเพจถัดไปหน้าถัดไปครับข้างล่างครับจะมีให้กดเพิ่มหน้านะครับ
อ๋อ
อ๋อ
เรากดเพิ่มหน้าเข้ามาจะเป็นอย่างนี้
อันนี้ตัวกินไปแล้วอะไร
ต่อไปอ่ะ background ใช่ไหมครับเมื่อกี้เรา อยากใช้ background ตัวเดิม
อ่าเป็นอย่างตัวเดิม
ไม่เอาเอาอันใหม่
อ่ะเปลี่ยน background
ฝนมันตกฝนมันตกเดินป่าไปกินน้ำตก
เจ้าของงาน <laughs> โอเค
ยังเรียนกลับบ้านไม่ได้
น้ำตกอ่ะเป็นเปลี่ยน
เดี๋ยวให้น้องไอคอนให้
เป็นน้ำตก
อ๋อ เอาน้ำแบบเคลื่อนไหวได้ไหม
ไม่ไม่ไหวอันนั้นไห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 นอันไหน
อ๋อ
เออ
เป็นน้ำตกอ่ะตั้งเป็น background
เพราะมันยังอยู่ในป่า
โอเค
อืม
เอาเป็น
ปลาต้องมีปลา
เด็กคนเดิมมาเดินมาถึงแล้ว
คุณภาพเดิมได้
อืม
เอาเด็กคนเดิมนะครับ
ปี
เออ
อ่ะเอาเดิมสมมติเรา
มันเป็นเรื่องยาวไงมันต้องมาต่อ
อืม
เป็นนิทาน
เวลาสร้างงานอย่างนี้ต้องหมั่น save เหมือนสมัยก่อนไหม auto save
มันเป็น auto save ครับ
ครับ
ออกเป็น auto save ครับ
แล้วมีให้ใช้โปรนี่ใช้โปรนั้นเลยเนี่ยไอคอนเนี่ย
อันนี้ยกตัวอย่างก่อนนี่
อ้าวเหรอ
พอไปใช้กันก็ใช้ไม่ได้
เขาไม่ได้โตเหรอ
ใช่
อันนี้เป็นตัวโปร
แล้วมีใช้โปรแล้ว
ตัวฟรีพี่ตัวฟรีอันนี้เสียตังค์ตัวเสียตังค์
อ๋อเหรอ
ไอ้ที่มีของเยอะเนี่ยไอ้ที่มีรูปหมวกเห็นป่ะ
ใช่
อ้าวแล้วทำไมไม่บอก
รูปมงกุฎอ่ะ
<laughs>
ไอ้เคลื่อนไหวโปรจะไม่มีนะหน้าที่เป็นรูปมงกุฎนะพี่อันนั้นของโปรหมดเลย
ผมก็ลืมดู
โอ้โหดร้ายจัง
นะ ถ้าเป็นไม่โปร
อ่ะไม่โปรมีแบบไม่โปรให้ด้วย
แล้วมันมาด้วยนะ
ไม่มาครับ
ไม่มาครับมันอยู่คนละไอดีเลยครับ
เอ้า
จะให้ดูว่าอ่ะถ้า
แน่แนวของไม่โปรก็จะเริ่มภาพแบบไม่โปรจริง
อื
อ่ะ
มจะเป็นแบบนี้
ถ้าไม่โปรอ่ะเมื่อกี้เป็นป่าใช่ไหมป่า
เฮ้ยได้อยู่
อันนี้คือติด
เออ
ถ้าติดมงกุฎอย่างเงี้ย
มงกุฎไม่ได้อืม
ถ้าสมมติเราอยากจะมาใช้มันก็จะติดลายน้ำ
เดี๋ยวจะมีอะไรนะมา
อ๋อ
เนี่ยแคทว่ามาแล้ว
เอาช้าก็ได้ช้า
ต้องไม่มีมงกุฎใช่ไหม
ใช่ครับ
ช้า
โอ้ มันจะหล่อแล้วนะพี่นะ
ไม่เอานะ
อ๋อต้องไม่เอาติดมงกุฎ
ใช่ถ้ามีมงกุฎอ่ะอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
อืม
ก็ได้อ่ะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยทำเนี้ยเขาฟรี
ถ้าเงี้ยได้ ฟรีไงได้งานฟรี
ภาพเด็กประถมมากเลยอะ
น่ารักเชียว
ใช่ก็จะประมาณนี้ครับ
สายกราฟิกกำลังทำเลย
พอไม่โปรให้ประมาณนี้
อ๋อ
ได้อยู่ได้อยู่พี่ได้
ไม่โปรประมาณนี้ที่ขึ้นอยู่กับเราแต่งครับ
อืม
ขึ้นอยู่กับเราแต่ง
อ่าอันนี้จะไม่ได้หมีแล้วมีหมีพี่อยู่ไหม
เหลือกระรอกแทน
อืมจากหมีกลายเป็นกระรอกไปแล้ว
ดีค่ะ ด้วย
ต้องอยู่บนหัวไหม
ไอ้เด็กคนนั้นอยู่ไหมคุณ
นะ
เงี้ยงูเคลื่อนไหวเนี่ย
ว้าว
ตัวนี้
เออ
ว้าว เปลี่ยนหน้าเลยจินตนาการล้ำลึกจินตนาการล้ำลึกนะพี่
แล้วแล้วในโปรจะมีภาพมาตรฐานอย่างที่
โปรมีครบพี่
ในโปรมีครบทั้ง
ต้องมีแบบ
ใช่
มีประกันครับ
โปรมีหมดทุกอย่าง
ใช่ครับ
มันไม่ใช่งูแล้วนะ
ดูว่าเห็นขึ้นมา
เออเห็ดขึ้นเห็ดขึ้น
เออมองไกลๆจะได้แขกถ้าคนรู้เก่าอีกนะ
ได้ด้วย
ต้องเปลี่ยนหัวแล้วต้องเปลี่ยนเป็น
ว่า
เข้าหัวงู
ไม่มองอะไรกัน เลย
ไม่ดีแล้ว
พูดพูดพูดอะไรพูด
อะไรเหรอ เราคาดอะไรกันไป
จากงูไงแล้วมันกลายเป็นอะไรนะ
แล้วฟอนต์อย่างนี้ฟอนต์ก็ไม่มาใช่ไหม
ไม่มาครับ
ฟอนต์ด้วยเนาะ
ฟอนต์คือเขาฟอนต์ตัวเนี้ยก็จะมีเหมือนกันว่ามีโปรกับไม่โปรเหมือนกันในฟอนต์
ใช่ฟอนที่เขาให้ก็ไม่ให้ด้วยครับ
ใช่แต่ส่วนมาก
เนี่ยเนี่ยเจอมงกุฎหมดเลยพี่
อืม
ถ้าจะมีคุณเราก็ใช้
จะไม่ได้
ไม่ได้
แต่ส่วนมากผมจะใช้ฟอนต์ที่แบบ
นั่นแหละดีแล้วจะได้รู้ว่า
โหลดเองดีกว่า
ใช่ใช่วิธีแยกอะพี่ครับ ถ้าเกิดพี่เอามาใช้มันจะมีเป็นลายน้ำเขียนว่ามา
เออไม่งั้นค่ะช่วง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 เลยนะ
ชลบุรี
ใช่
ไปจันทร์
คนใหม่คนใหม่ นี่มีคนตกเขาเนี่ยมันตกเขา
ไม่มีอะ
โอเคต่อไปแล้วก็สมมติว่าเราจะมาแนะนำสัตว์ในป่า
ใช่
พูดกลับไปหน้าแรกอีก
ครับพี่
รูปที่เราดึงมาเราแต่งสีแต่งอะไรได้ไหม
ได้
ได้แค่บางภาพ
ครับ
ได้แค่บางภาพ
อิทธิภาพดูมันทำอะไรได้
ไอ้กิ๊กกิ้งที่งู
นะมันจะมีคำว่าแก้ไขภาพอะ
เป็นเฉดได้ไหม
มุกตัวนี้เปลี่ยนไหมได้แค่บางภาพครับเช่น มันจะมีน้อยเพราะว่า ตัวเนี้ยมันจะไม่ใช่ไฟล์แบบเวกเตอร์ไฟล์ AI พวกนั้นมันจะได้แค่บางภาพบางภาพมันเป็นเหมือนแบบเอาสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมมาผสมกันให้เป็นภาพมันก็เลยแก้ไขได้ครับแต่ส่วนน้อยครับจะเป็นส่วนน้อย
ถ้าถ่ายตัวลูกนิดนั่นไม่ได้
ไม่ได้ตัวนี้เป็นไฟล์ GIF เขาจะเป็นไฟล์ GIF อัพเข้ามาอีกทีหนึ่ง
เขาคิดฟอนต์มาแล้ว
แต่ติดไม่ได้
หมีเอาไปใส่อะไร
เออในหน้านอนแล้วง่วงเลย
รู้ว่าคิดว่าเป็นอะไร
คิดไม่ทันคิดไม่ถึงเลย
ก็พี่พอเลือกไอ้พี่ปูเลือก พี่ปูเลือก
ไอ้ตัวอะไรมีเหรอ
หมี
มี
หมีขาว
หิมะเหรอไม่ใช่หิมะใช่ไหม
หิมะอยู่ข้างหลังนี่มันมาแอบไว้ก่อนมะนาว
อ๋อ งูไม่ใช่เหรอ
โอเค น้ำตก
นี่ก็ดูเป็นงูนะ
พอมันเล็กแล้วมันไม่เห็นหน้า
<laughs> อันนี้ใหญ่กันเลย
อืม
ตกอันนี้จะเป็นวิธีการทำสมมติ
จริงเหรอ
น้ำตกในตัวโปรเนี่ยมันมีตัวนี้
อืม
จะเห็นว่าเขาไม่ติดท้องฟ้ามาใช่ไหมครับ
ตัวฟรี
อืม
เราจะอยากได้ท้องฟ้าทำไงดี
แต่พอมา เดี๋ยวทำให้ดูครับสมมติได้มาอย่างนี้
ครับ
โดนเมาส์ทิ้งดีไหมเนี่ย เราลากให้เต็มก่อน
อันนี้เราต้องขยายเอาเองใช่ไหม
ก็ใหญ่ได้พี่
ใช่เพราะว่าตัวนี้เขาไม่ใช่
อันนี้เขาจะไม่ทำแบ็กกราวด์
โอเคเราได้อย่างนี้
อืม
เห็นว่าเราไม่มีท้องฟ้าใช่ไหมเราจะเพิ่มท้องฟ้าให้เขา
ท้องฟ้ามืดๆได้ไหมฝนจะตก
ท้องฟ้า ท้องฟ้าอ่ะเอ้ยโปรอีกแล้วแมว ท้องฟ้าอันอย่างนี้
เออ
การ์ตูนการ์ตูน
ฟ้า
ล่อซื้ออะเราล่อ
เลยอะมันคือการ์ตูนนะ
เรา
จะล่อซื้อแก
ได้ท้องฟ้าคลิกขวาที่ท้องฟ้าที่ตัวนี้ปุ๊บ ตรงนี้มันจะมีคำว่า layer
อืมเอาไปซ่อนไว้ล่างสุด
เราให้เอาไปล่างสุด
ล่างสุด
ปุ๊บ
อ่าท้องฟ้ามาแล้ว
อื
เราก็จะได้ภาพใหม่อันนี้จะไม่เหมือนใคร
ม
ไม่เหมือนกันเลยนะ
คลิกขวาลงไปล่าง
ใช่
เมืองยุคคนละงานกัน
สุด
อันนี้เพิ่ม
สมมุติ
สมมติ
มันการ์ตูนการ์ตูน
อืมเดี๋ยวมีดราก้อนบอลมาอีก
ใช่เป็นการ์ตูน อ่า อันนี้จะเป็น
น้ำตก
สัตว์น้ำ เป็นสัตว์น้
จริงๆจริงๆถ้ามันเป็นเรื่องราวต่อกันมันไม่จำเป็นต้องมีข้อความนะ
ำก็เป็นอย่างนั้นก็ได้ครับ
ใช่ไหม
ขึ้นอยู่กับเราอ่ะพี่ขึ้น
อืม
พี่จะเล่ามันแบบไหนเล่าด้วยภาพหรือเล่าด้วยสื่ออะไร
อยู่กับเรา เป็นสัตว์น้
แต่มีบังคับให้ใช้ตรงสื่อ
ไม่ได้มันเรื่องของเรื่องมันถ้ามันเป็นเรื่องราวที่ต่อกันมา
อืม อืม
มันไม่ใช่นี่มันไม่ต้องใส่ก็ได้
เดี๋ยวดูเงื่อนไขเขาว่าให้ทำอะไรบ้าง
ำอ่า
บางคนเอาไปทำที่อื่นแล้วไม่ใส่
พี่
โกงไว้หลายอย่างมาก
เอาฉลามเลยไหม
ไปถึงมิว
เอาตัวขาว
ตัวขาวโลมา
เออเนี่ย เอาแน่
เอาเลยชอบจริงๆเลยกูสีอย่างเงี้ย
เอา
อ่ะ
รอดแหละเหมือนกัน
เรื่องชอบสีดำเนี่ย
อ่าอ่าอ่าเอาหายไปมึง โอเคเมื่อกี้ ผมว่ามีให้แบบมีน้ำกระจายใช่ไหมอ่าเป็น
มีมุกก็ตก น้ำ
อ่ะอ่ะ
น้ำจากไฟ
กระจาย
ไม่ใส่แค่คำว่าน้ำก็ได้
ที่โดดขึ้นมา
แก้วน้ำแก้ว
เออแก้วน้ำกับ water เออมันกำลังหิวมันจะกินพอดี
อย่างนี้ก็ได้กระโดดขึ้นมาใช่
เออดูดีนะ
อืม
สักตัวไหม
อันนี้มันจะเป็นภาพเหมือนแบบภาพสีน้ำ
อืม
นะ
ชอบหลากหลายจริง
ไม่เป็นไรก็ดูดีอีกแบบหนึ่ง
อืมตัวสลัดข้างล่าง
เอาคนเล่นน้ำตกไหมคนเล่นน้ำตกไหม
แมวน้ำนี่แมวน้ำต้องมีแมวน้ำด้วยหรือแมวน้
น้องตบมือแป๊ะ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 อยู่
โซดาเลยเหรอ
โซดา
โคตรดีอ๋อนึกว่าจะเอาโซดา
ำเอ้ยโขดหิน
อ๋อเปลี่ยนสีได้ไหม
นี่ไง
อะไรนะ
เปลี่ยนสีได้ไหม
อันเนี้ยถ้าเป็นการสังเกตว่าตัวเนี้ยสามารถเปลี่ยนสีได้เห็นข้างบนไหมครับจะมีแถบสีให้เราเปลี่ยน
เปลี่ยนสีได้ ก็เปลี่ยนสีป่ะ อันนี้เปลี่ยนได้
อืม
อันไหนมันได้
จะเป็นแค่บางตัวตรงเนี้ยเราเปลี่ยนเป็น
คือมันจะโชว์ให้เราเอง
ใช่ใช่จะ
เห็นไหม
ใช่ไหม
มีมันจะมีทาบสีให้
นะถ้าเราเปลี่ยนเป็นสีขาวเนี้ยเป็นสีฟ้าอ่อนก็ได้
สีแดงก็ได้สีแดงได้ สีชมพู อืมน่ารักเชียวมึงมี
มันเป็น
อ่ะเราเปลี่ยนอันนี้
คลิกที่นี่ได้ไหมคลิกเวอร์เวอร์ฮอ
ได้
ได้ครับ นี่ปุ๊บจับน้องมานั่ง
น้องมันใหญ่ไปไหม
เดี๋ยวที่
ล้างพี่เดี๋ยวจะเย็น
อ๋อ
เล็กไป
แป๊บนึงผมต้องการให้น้องมันแอบอยู่งี้
เดี๋ยวมันรูด
มันเห็นตัว
เอาอย่างที่จะดูเนื้อเหรอ
โอเคเป็นอย่างนี้
เอ๊ะ
ไปเออ
โอเค
ไป background สามเลย
ต่อ
เออ
อันนี้มาทางนี้ครับเราน่าจะต้องทั้งวันนะพี่นะ
ไปอันนี้
เป็น
อันนี้เป็นอะไรนะพี่ปู
ตัวอย่าง
ตัวอย่างให้ทุกคน
อันนี้พี่ปูอยาก
38ภาพ
ป่าหิมพานต์
เออ
เออปากอะไรดี
เป็นจริง forest นี่ไง เลย ปูมาเลย
พี่สรุปแล้วตัวปีกก็เหลือน้อยลงเรื่อยๆนะมันทำให้สึกตก
โกวินกุมารนี่ไม่รู้เลย
แล้วโดนใส่
พี่ม้าสมัยม่วง
มันติดโปรหมดเลย เดี๋ยวนะเหมือนมันขายโปรเอานี้ก็ได้อะอันนี้เป็นเจนภาพจริง
อืม
มิวถ่ายมาก็
ถ้าถูกไทยสวยก็ได้
โอเคภาพจริง
มิวไปขายไว้มิวไปขาย
โอเคก็เป็น ใช้ว่าป่าในจินตนาการดีกว่า
ไม่ใช่ป่าหิมพานต์แล้ว
ผมจะไปหามักกะลีผลจากไหนอ่ะ
ถือเป็นเรื่องเดียวกันไหม
ก็ได้อยู่เป็นป่า
อ่า
อืม
คุณก็เดี๋ยว save ไว้ที่เพื่อน
เดี๋ยวพี่จะไปเปลี่ยน
โอเคฟอน
ตัวขาวไม่เห็นเลย
สีฟอนต์ แล้วก็ใส่เอฟเฟกต์เขาหน่อยรู้สึกว่าเขาจะเกิน ใส่ขอบดำ โอเค โอเค แต่มาที่กราฟิกเรา
สร้างเสร็จแล้วน้องมาให้มาเล่าให้ฟังด้วยนะ
อืม
ว่ามันคืออะไร
อืม
สิ่งที่เราทำ
เราก็จะอ่ะใส่
อ่า ลองดูมุมเออดูมุม เออ
ผีเสื้ออยากได้ผีเสื้อเข้ามา
ใช่นะสิกำลังงงอยู่ โอ้
ไม่มีใครพอบอกแชร์เออใช่ หนูตั้งแต่ครั้งแรกเลย
ผมชอบชอบ
เขียน
ลึกๆ
อะไรลึก
งูอีกไหม
ความหมายเดียวกัน
งูเยอะพี่
ตอนนี้ลูกยังไม่โต เราลูกโตก่อนอาจจะเปลี่ยน
ๆจะเปิดใช่ไหมจะเปิดตัวอืม
เออ
ไอรีนาเดียป่ามีเรื่องจะสารภาพ
โอเคเดี๋ยวเราจะเอา
อืมก็ต้นไม้ไป
เรื่องการลงภาพเรื่องการลง
ก็ไปป่า อืม
ต่างๆเอาไว้แค่นี้ก่อนต่อไปเราจะเป็นเรื่องการ
เก็บก่อน
ภาพเคลื่อนไหว
อ๋อขึ้นมา
เรื่องเคลื่อนไหว
อืม
ระหว่าง ระหว่างตรงนี้นะครับจะเห็นว่าเนี่ยระหว่าง
อ๋อ transition ใช่ไหม
หน้าเนี่ยจะมีการใส่
อืม
transition การเปลี่ยนหน้าคือระหว่างเนี่ยจะเปลี่ยนหน้าได้คือกดไปที่ตัวด้านล่างนะครับเขาจะมีให้เลือกว่าจะให้ปรับเป็นแบบไหน
อื
จิ้มจิ้มเพื่อดู preview ก่อนก็ได้ยังไม่ต้องเลือก
ม ครับ
แล้วก็ดู preview
เหมือน PowerPoint เลยใช่ไหมครับ
ครับแต่ว่าน้อยกว่า PowerPoint
อืม
ดู preview ก่อนว่าจะเลือกแบบไหน ตอนนี้มีทั้งหมดประมาณ 10ตัว
แล้วถ้าเกิดซื้อโปรจะมากกว่านี้ไหม
เท่าเดิมครับไม่มีอะไร
เขามีอยู่แค่นี้
แต่ว่ามันอยู่แค่นี้ว่าซื้อโบก็เท่าเดิมมันไม่มีอะไรเลย
เพราะมันไม่มีดาวไม่มีดาวปรากฏ
ใช่
อันนี้คือถ้าเรา
โป
ถ้าโอเคมันก็จะ run เองอัตโนมัติ
ถ้าโอเคก็คือคลิกคลิกครับ
พี่ต้องกดแทรก
สมมติเนี่ยผม
อ่า
เอาเป็นตัวนี้แล้วกัน
อ่า
ผมก็คลิก
เนี่ยมันจะ
โอเคเ
อืม
ระหว่างสองภาพ
ขาก็จะใส่มาให้แล้ว
ระหว่างสองภาพเลยก่อนเปลี่ยน
อ่า
เนี่ยครับเนี่ยเขาจะบอกว่าอยากให้มันใช้เวลาวิ่งข้ามไปอันเนี้ยเท่าไหร่ใน0.5เนี่ยเราก็เลือกได้ครับเราก็ลากเลื่อนเอา
ชั่วโมงหนึ่งก็ได้
จุดห้า
สามรูปหรือสองรูป
อันนี้ทิศทางก็จะเลือกแบบว่าภายใน ยุบไปข้างในหรือข้างนอกออกมา
หรือว่าออกข้างนอก เฟดออกเฟด
อันนี้อยู่ที่จินตนาการของเราครับ
ครับ
อืม
โอเค ต่อไปก็สมมุติว่า ข้อต่อไปจะเป็นการเคลื่อนไหวตัว
ตัวหนังสือ
ทั้งตัวหนังสือทั้งตัวรูปภาพทั้งตัวต่างๆที่เราเอามาลงนะครับ
อืม ตัว object ต่างๆใช่ไหม
พอกดเข้ามาเนี่ย ด้านบนครับสมมุติจากการเลือกคำว่าป่าไม้เนี่ยเทคตัวเนี้ย
อืม
จะมีคำว่าเคลื่อนไหว
อืม
ที่เคลื่อนไหวครับ
อืม
นี่เขาก็จะมีมาให้
อืม
เหมือนกันครับแค่เราลองใช้จิ้มเพื่อพรีวิวดูก่อนว่า ให้เคลื่อนไหวแบบนี้ดีไหมแบบนี้ดีไหม
โอ้แต่นี้วิ่งกันทั้งภาพ
จะมีให้เลือกครับ
โอ้มี
เยอะนะ
เอฟเฟกต์ป๊อปด้วย
อันนี้
อืมสั้นๆตึ้งๆอะไรเนี่ย
โอเคครับ
มันก็เออ
ปวดหัวดีนะ
เป็นอันนี้
เออได้เริ่มสนุกแล้ว
แล้วก็ถ้าเป็นตัวนี้ก็อันนี้จะเป็นฟังก์ชันเสริมของเขา คือให้มันเคลื่อนที่ตามที่เราลาก
อืม
อืม
แต่ก็จะ อันนี้หน่อยสมมติเนี่ยเราก็ลากไป
จะวิ่งตามเรา
ใช่แต่ผมไม่เอา
จะให้รู้เฉย
ใช่
เผื่อเอาไปใช้ได้เผื่อมี
อ่ะสมมติว่าเราทำเสร็จแล้วเราอยากดู preview นะครับด้านบนนะครับมันจะมีเขียนว่า
ตัวฮะ present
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 โอเค กด save ใช่ไหม
ไอ้
คือเขา save อัตโนมัติอยู่แล้วเราทำอะไรทุกอย่างเขาก็ save ไว้หมดเลย เราลอง present
ไปเอา
แล้วลองเปลี่ยนหน้าจอ
ไปเอา
ได้
ถ้ามันไม่เปลี่ยนเองเหรอ
Presentation เราต้องกดเองเพื่อนำเสนอเองครับ
อืม คิดว่ามันไปทีเดียวเลย
ถ้าไปทีเดียวทำได้ครับ
ทำได้
อืม
กด Present นะครับแล้วก็มาที่เล่นอัตโนมัติ
อืม
ครับต้อง auto
เล่นอัตโนมัติแล้วก็กด Present
ไหนไม่อัตโนมัติ
ผ่านไปครึ่งวัน
คือ
แค่อยากรู้เฉย
หลักๆคือก็ประมาณนี้หลักๆคือ
อืม มันก็เลยนาน4 นาที
4.7
อ๋อ ลองดูดิครับใช้กันทุกหน้าดิเออ ไปแล้ว
โอเค
กดเลยกดใช่ไหม
ไม่ได้กด
อ๋อ
มันก็เล่นลูป
ก็ลูกไม่ได้
ใช่
อืม
โอเคนี่ก็หลักๆคือจะมีเท่านี้
อืม
หรือเราจะใส่วิดีโอใส่เสียง
ใส่เสียง
อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเราหรือจะเราจะวิดีโอในที่อยู่ในนี้มาใส่ก็ได้ เขาก็มีวิดีโอให้อยู่
อืม
ถ้าเป็นตัววิดีโอเขาก็จะเล่นให้ดูเขาก็จะเล่นอัตโนมัติเลย เขาจะเล่นอัตโนมัติเลยเราไม่ต้องคอยไปกดคลิกให้วิดีโอเขาเล่น โอเค หลักๆมีเท่านี้ครับ การทำ
เอาออกมายังไงอ่ะ
ออกมา อันนี้เราเวลาส่งเนี่ยเราจะ present ไปของตัวเองนะครับวิธีการ เราจะส่งงานให้พี่มิวคือตรงนี้ครับ จะมีคำว่าแชร์นะครับ
อืม
กดแชร์เสร็จนะครับเรานี่ครับตรงนี้นะครับจะให้เลือกว่าทุกคนที่มีลิงก์ นะครับและให้เลือกอันนี้เพื่อรักษาผลประโยชน์ของตัวเองนะครับดูได้นะครับ
ไม่โดนลบไม่โดนเพื่อนลบใช่ไหมฮะ
พี่มิวอาจจะเข้าไปแก้ไขได้ถ้ากดว่าแก้ไขได้นะครับ
อันนี้สวยจังอันนี้สวย
อันนี้ไม่
อย่างเงี้ย
<laughs> นะครับอย่าลืมนะครับที่เขาว่าดูได้อย่างเดียวนะครับแล้วก็คัดลอกลิงก์ตัวนี้ส่งไปทางฟอร์มพี่มิวนะครับ
มิวจะลบเหรอ อ๋อมิวพี่มิวไป
ก็กดคัดลอกลิงก์แล้วก็ไปวาง
ครับ โอ้ย
ค่ะกติกา ในการ ร่วมกิจกรรมนะคะก็คือให้
ไม่เอา
จัดทำ Presentation ไม่น้อยกว่า3หน้าก็คือไม่รวมหน้าปก ง่ายๆก็คือมีหน้าปกหนึ่งแล้วก็มีเนื้อหา3หน้า
ไม่มีนั่นเลย
หน้าปกคืออะไรชื่อนามสกุล
เป็นชื่อเรื่องที่เรา
ชื่อเรื่องไง
แบบชื่อเรื่องว่าเรา
ได้
ชื่อเรื่องอย่างเดียว
เรื่องนี้เราทำเกี่ยวกับอะไร สัตว์เลี้ยงของพี่ปูนั้น
เดี๋ยวส่งให้ในกลุ่มไลน์ด้วยอ๋อ
ครับบอกให้จ้ะ
แล้วก็สามารถใช้ template ได้แต่ว่าห้ามใช้ Canva Pro ค่ะ
ครับ
ต้องมีรูปที่เกี่ยวข้องอย่างน้อยหนึ่งรูปหรือมากกว่าก็ได้สามารถแต่งรูปจากโปรแกรมอื่นๆได้ แต่ข้อความจะต้องสร้างขึ้นจาก Canva เท่านั้นนะ
หมายถึงอะไรครับหมายถึงว่ารูปจากข้างนอกเข้ามาหนึ่งรูป
เพราะ
ใช่ค่ะสามารถนำรูปจากข้างนอกมาได้แต่งจากโปรแกรมจากข้างนอกมาได้แต่ว่าข้อความเนี่ย
ได้ลูกน้องได้
ที่เป็นเจเน
คือจะต้องสร้างจากใน Canva ห้าม
อืม
ข้อความติดรูปมา
ก็คือข้อความกับรูปตรงนี้ออกจากกัน
ข้อความ
ใช่
อยู่คนละ layer กัน
อะไร กันใช่ไหม
อืม
การเพราะว่าตอนนั้นไปรอ
ตอนนั้นมิวไปดูคนโกงมาแล้ว บอกสิ
ต่อไปนะ
ใครโกง
จูเนียร์ก็อยู่ไม่ใช่เหรอเหตุการณ์นั้นนะ
ต่อไปค่ะต้องมีหัวเรื่องและข้อความในส่วนของเนื้อหาก็คือจะต้องมีหัวเรื่องที่เราจับได้แล้วก็จะต้องมีเนื้อหาด้วย
นี่เรื่องอะไร อืม
ต่อไปก็คือต้องใส่เอฟเฟกต์ใน Presentation อย่างน้อย2เอฟเฟกต์ก็คือที่ปุณสอนเมื่อกี้เอฟเฟกต์เปลี่ยนหน้า
เก่งมาก
เอฟเฟกต์เคลื่อนไหว
ไอตัว transition อะไร
อะไรใช่ค่ะ
อืม
แล้วก็
ก็คือเคลื่อนไหวสองอันก็คือนับเป็นสองเอฟเฟกต์ไม่จำเป็นต้องมีแบบฉีก
ใช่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 
ใช่
อันนี้ก็ได้
อืม
ใช่ครับ
ก็สามารถร่วมสนุกได้ท่านละหนึ่ง Presentation จำนวนหนึ่งครั้งเท่านั้นก็คือสามารถส่งได้แค่เพียงหนึ่งครั้ง
ส่งแล้วห้ามแก้ไขอย่างเงี้ยหรอ
ใช่ค่ะ แล้วก็ส่ง Presentation
ได้ เออก็หนูได้หรอพี่ไม่พี่บอกพี่ไม่ได้หรอไม่ได้
เปลี่ยน
ไม่ได้ไม่เข้าใจแล้วเราไม่
ไม่ได้
มันลิงก์ไงถ้าเขาไม่เปิดเขาก็น่าจะแก้ได้
เหลี่ยมไปแล้ว เออน่าจะแบบไม่ผิดไม่ได้เลย
ถ้าเป็นลิงก์ก็ยัง
อืม
แล้วก็
มิวไม่รู้หรอกว่าพี่แก้
สามารถ ส่งลิงก์เข้า
ผมรู้
QR code ด้านหน้านี้ได้ก็คือคัดลอกลิงก์แล้วก็นำไปวาง
ถ้าไปรู้กิจกรรมเสีย100 บาทเอาตังค์พี่ไปเลยไหม
มีหมายเลขบัญชีโอนนะ
เราก่อนไม่เราขอ
รับทำนะครับรับทำนะครับ
ถาม
เอา ที่สอง
ถามหน่อยเอ๊ะ
อันนี้จ้าง99 บาทนี่
มีหัวเรื่องกับข้อความในหน้าเดียวกันหรือว่าหน้าละอัน
200
หัว
ค่าปรับ 100
เป็นหัวข้อหน้าหนึ่งข้อความหน้าหนึ่งก็ได้
ก็เหมือนที่คุณสร้างเมื่อกี้นี้ใช่ไหมไม่ใช่ว่ามีหัวข้อแล้วก็มีเนื้อหาในนั้นอีกไม่ต้อง
อะไรนะมีเรื่องอะไรบ้างที่มีอยู่
แต่เย็นยัง
เนี่ยเดี๋ยวถ้าจับฉลาก
จับฉลากฮะ
แย่
ไม่ได้เลือกเองพี่ไม่ได้เลือก
ไม่
หัวข้อนี้หัวข้อ
โอ้ยโคตรโหดเลยโหด
ไม่
แล้ว
มาก
รายการอาหารถ้าพี่ได้ข้าวหมูทอดอ่ะ
ต้องทำพี่ต้องไปชิมป่ะพี่
พี่สองต้องชิมพี่ต้องไปถ่าย
ไม่พี่ต้องไปชิม ใช่
ถ้าพี่ชอบกิน
ค่ะอันนี้เป็นหัวเรื่องในการทำ Presentation นะคะก็คือ เรื่องแรกก็คือจะเป็นการแนะนำศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศค่ะ
แต่ละหัวข้อจะทำการสุ่มเออ
สองก็คือจะเป็นการแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวในประเทศไทยจังหวัดไหนก็ได้
เป็นเรื่องที่ยากมาก มันเป็นเรื่องไกลตัวมากเลยพี่นะ
สามก็คือจะแนะนำอาหารหรือเครื่องดื่มที่เราชื่นชอบส่วนข้อที่สี่อ่ะ
ไม่มีนี่ ไม่รู้เลยเนี่ย
เลือกอะไรก็ได้
กสจ
ที่เราอยากมานำเสนอ
ก็สี่มีอันเดียวใช่ไหม
แต่ต้องสุ่มไม่ได้ปัญหาไม่ได้
เออ พี่เข้าใจนี่อะไรก็ได้เหรอ
เดียว
ไม่ใช่16 คนใช่
แต่ละอันจะได้หกคนหกสี่สี่อ๋อ
ใช่
สุ่มคนไง
กติกไอ้นั่น
กติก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 
เอ
กติกกติก
กติก
เดี๋ยวกติก
ติกมาเลยนะ ติกมาเลยนะ
กติกา
เกณฑ์การตัดสินนะคะก็คือจะมี สองรอบ
อืม
รอบแรกเนี่ยจะใช้ AI เป็น
ไอ้ยาก
เกณฑ์ในการตัดสินก็คือจะ
ไอ้นี่คือไอ้คุณนะไอ้ปุ่น
AI เนี่ยคือจะอ่านจากความสวยงามความคิดสร้างสรรค์การออกแบบการสื่อความหมาย AI เนี่ยจะ คัดเลือกออกมา10อันดับ ใช่ค่ะแล้วก็รอบ final ก็คือผู้ที่เข้ารอบ10อันดับเนี่ยจะต้องมาอธิบาย presentation
ขอตกรอบเถอะ
หนึ่งนาทีให้บุคลากรในสสชฟังแล้วก็ทุกคนร่วมโหวตค่ะ
เข้ารอบ แต่ไม่มีเข้ารอบ
แล้วก็ให้ทุกคนมาโหวต
เรื่อง